สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้เรากลับมาพบกับ รายการพระพรยามเช้านะครับ เช้าวันนี้ผมอยากจะนำพี่น้องดูในพระธรรมกิจการบทที่เจ็ดข้อที่หนึ่งถึงข้อห้าสิบสามนะครับก็พระธรรมตอนนี้ค่อนข้างจะยาวพี่น้องครับก็เราก็ค่อยดูไปนะครับ
มหาปุโรหิตจึงถามว่า เรื่องนี้จริงหรือ สเตเฟนจึงตอบว่า นี่แน่ ท่านพี่น้อง และพวกท่านที่เป็นผู้ใหญ่ ขอฟังเถิด พระเจ้าผู้เต็มด้วยพระสิริทรงปรากฏแก่อับราฮัมบิดาของเรา เมื่อท่านยังอยู่ในประเทศเมโสโปเตเมีย ก่อนไปอาศัยอยู่ในเมืองฮาราน และตรัสกับท่านว่า เจ้าจงออกจากเมือง และญาติพี่น้องของเจ้า ไปยังดินแดนที่เราจะสำแดงให้เจ้า อับราฮัมจึงออกจากแผ่นดินของชาวเคลเดีย ไปอาศัยอยู่ที่เมืองฮาราน หลังจากบิดาของท่านเสียชีวิตแล้ว พระองค์ทรงให้ท่านออกจากที่นั่น มาอยู่ในแผ่นดินที่ท่านทั้งหลายอาศัยอยู่ทุกวันนี้ แต่พระองค์ไม่ทรงโปรดให้อับราฮัมมีมรดกในแผ่นดิน ไม่ให้มีแม้แต่ขนาดเท่าฝ่าเท้า และขณะเมื่อท่านยังไม่มีบุตร พระองค์ทรงสัญญาไว้ว่า จะให้แผ่นดินนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของท่าน และเชื้อสายของท่าน พระเจ้าตรัสอย่างนี้ว่า เชื้อสายของท่านจะไปอาศัยอยู่ในต่างประเทศ และคนในประเทศนั้นจะเอาพวกเขาเป็นทาส และจะข่มเหงพวกเขานานถึงสี่ร้อยปี แล้วพระเจ้าตรัสว่า และประเทศที่พวกเขาปรนนิบัติอยู่นั้น เราจะพิพากษา หลังจากนั้นพวกเขาจะออกมา และปรนนิบัติเราณสถานที่นี้ พระเจ้าจึงประทานพันธสัญญาแห่งการเข้าสุนัตแก่ท่าน เพราะฉะนั้นเมื่ออับราฮัมมีบุตรชื่ออิสอัค จึงให้เข้าสุนัตในวันที่แปด อิสอัคมีบุตรชื่อยาโคบ และยาโคบมีบุตรสิบสองคน ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเรา และบรรพบุรุษเหล่านั้นอิจฉาโยเซฟ จึงขายเขาไปยังประเทศอียิปต์ แต่พระเจ้าสถิตกับโยเซฟ ทรงช่วยให้พ้นจากความทุกข์ลำบากทั้งสิ้น ทรงให้มีความชอบ และมีสติปัญญาเฉพาะพระพักตร์ฟาโรห์ กษัตริย์ของประเทศอียิปต์ ฟาโรห์จึงตั้งโยเซฟให้ดูแลประเทศอียิปต์ และทุกอย่างในพระราชสำนักของพระองค์ ต่อมาเกิดการกันดารอาหารทั่วแผ่นดินอียิปต์ และแผ่นดินคานาอัน และมีความลำบากมาก บรรพบุรุษของเราจึงไม่มีอาหาร ยาโคบไม่ได้ยินว่ามีข้าวอยู่ในประเทศอียิปต์ จึงใช้บรรพบุรุษของเราไปเป็นครั้งที่หนึ่ง พอครั้งที่สอง โยเซฟแสดงตัวให้พี่น้องรู้ และฟาโรห์ก็ทรงรู้จักญาติของโยเซฟด้วย โยเซฟจึงเชิญยาโคบบิดา กับบรรดาญาติของตนเจ็ดสิบห้าคนให้มาหา ยาโคบจึงลงไปที่ประเทศอียิปต์ และท่านกับบรรพบุรุษของเราก็เสียชีวิตที่นั่น พวกเขาจึงนำศพไปฝังไว้ในเมืองเชเคม ในอุโมงค์ที่อับราฮัมเอาเงินจำนวนหนึ่งซื้อจากบุตรของฮาโมในเชเคม แต่เมื่อใกล้จะถึงเวลาตามพระสัญญาที่พระเจ้าตรัสไว้กับอับราฮัม ชนชาติอิสราเอลได้ทวีจำนวนมากขึ้นในประเทศอียิปต์ จนกระทั่งกษัตริย์องค์หนึ่งซึ่งไม่รู้จักโยเซฟได้ขึ้นครองราชสมบัติในประเทศอียิปต์ กษัตริย์องค์นั้นทรงออกอุบายจัดการกับชนชาติของเรา ทรงข่มเหงบรรพบุรุษของเรา ทรงบังคับให้ทิ้งลูกอ่อนของพวกเขาเพื่อไม่ให้รอดชีวิต เป็นเวลาเดียวกับที่โมเสสเกิดมา มีรูปร่างงดงามเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า เขาจึงถูกเลี้ยงไว้ในบ้านบิดาจนครบสามเดือน แต่หลังจากถูกทิ้งไว้นอกบ้านแล้ว ราชธิดาของฟาโรห์ก็รับมาเลี้ยงเสมือนเป็นบุตรของตน โมเสสจึงได้รับการสอนในเรื่องวิชาการทุกอย่างของชาวอียิปต์ มีสมรรถภาพในการพูดและในกิจการต่างๆ เมื่อโมเสสมีอายุย่างเข้าสี่สิบปี ก็นึกอยากไปเยี่ยมญาติพี่น้องของตน คือชนชาติอิสราเอล เมื่อท่านเห็นคนหนึ่งถูกข่มเหง จึงเข้าไปช่วยโดยฆ่าชาวอียิปต์ ซึ่งเป็นผู้ข่มเหงนั้นเพื่อแก้แค้น เพราะคิดว่าญาติพี่น้องคงเข้าใจดีว่า พระเจ้าจะทรงช่วยพวกเขาให้รอดด้วยมือของตน แต่พวกเขาไม่เข้าใจอย่างนั้น วันรุ่งขึ้น โมเสสเข้ามาพบเขาทั้งสองขณะวิวาทกัน ก็อยากให้เขาทั้งสองกลับคืนดีกัน จึงกล่าวว่า เพื่อนเอ๋ย พวกท่านเป็นพี่น้องกัน ทำไมถึงทำร้ายกัน คนที่ข่มเหงเพื่อนก็ผลักโมเสสออกไปและกล่าวว่า ใครตั้งเจ้าให้เป็นผู้ครอบครอง และผู้พิพากษาของเรา เจ้าจะฆ่าข้าเหมือนกับที่ฆ่าชาวอียิปต์เมื่อวานนี้หรือ เมื่อโมเสสได้ยินคำพูดนั้น จึงหนีไปอาศัยอยู่ที่แผ่นดินมีเดียน และมีบุตรสองคนที่นั่น เมื่อเวลาผ่านไปได้สี่สิบปี ทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาปรากฏแก่โมเสสในเปลวไฟ ที่พุ่มไม้ในถิ่นทุรกันดารของภูเขาซีนาย เมื่อโมเสสเห็นก็อัศจรรย์ใจเพราะนิมิตนั้น เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ ก็ได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าตรัสว่า เราเป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษของเจ้า คือพระเจ้าของอับราฮัม ของอิสอัค และของยาโคบ โมเสสจึงกลัวจนตัวสั่นไม่กล้ามองดู พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงถอดรองเท้าออก เพราะที่ที่เจ้ายืนอยู่นี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ อันที่จริงเราเห็นความทุกข์ของชนชาติของเราที่อยู่ในประเทศอียิปต์แล้ว และเราได้ยินเสียงคร่ำครวญของเขาทั้งหลาย เราจึงลงมาเพื่อช่วยพวกเขาให้รอด มาเถอะ เราจะใช้เจ้าไปยังประเทศอียิปต์ โมเสสคนนี้ที่เคยถูกพวกเขาปฏิเสธโดยกล่าวว่า ใครตั้งเจ้าให้เป็นผู้ครอบครอง และผู้พิพากษาของเรานั้นเอง โดยมือของทูตสวรรค์ผู้ซึ่งปรากฏแก่ท่านที่พุ่มไม้ พระเจ้าทรงใช้โมเสสคนนี้แหละไปเป็นผู้ครอบครองและผู้ช่วยกู้ คนนี้แหละที่เป็นผู้นำพวกเขาออกมา และทำการอัศจรรย์และหมายสำคัญต่างๆ ในแผ่นดินอียิปต์ที่ทะเลแดง และในถิ่นทุรกันดาร สี่สิบ ปี โมเสสคนนี้แหละที่กล่าวกับชนชาติอิสราเอลว่า พระเจ้าจะประทานผู้เผยพระวจนะผู้หนึ่ง เกิดมาเพื่อท่านทั้งหลาย จากพี่น้องของพวกท่านเหมือนอย่างข้าพเจ้า โมเสสคนนี้แหละที่อยู่ในชุมนุมชนในถิ่นทุรกันดาร อยู่กับทูตสวรรค์ผู้พูดกับท่านที่ภูเขาซีนาย และอยู่กับบรรพบุรุษของเรา ท่านได้รับพระดำรัสอันทรงชีวิตเพื่อส่งต่อมาให้เรา บรรพบุรุษของเราไม่ยอมฟังโมเสส แต่ผลักไสท่านออกไป และหันเหจิตใจกลับไปยังแผ่นดินอียิปต์ พวกเขากล่าวกับอาโรนว่า ขอสร้างพระให้แก่เรา เป็นพระที่จะนำเราไป เพราะว่าโมเสสคนนี้ที่เป็นคนนำเราออกจากประเทศอียิปต์นั้น เราไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรไป ในเวลานั้นพวกเขาทำรูปโคหนุ่ม และนำเครื่องสัตวบูชามาถวายแก่รูปนั้น และมีใจยินดีในสิ่งที่พวกเขาทำขึ้นด้วยมือ แต่พระเจ้าเบือนพระพักตร์และทรงปล่อยให้พวกเขานมัสการหมู่ดาวในท้องฟ้า ตามที่มีเขียนไว้ในหนังสือของบรรดาผู้เผยพระวจนะว่า โอ พงศ์พันธุ์อิสราเอล พวกเจ้าฆ่าสัตว์บูชาเราในถิ่นทุรกันดารถึงสี่สิบปีหรือ พวกเจ้าขนเต็นท์ของพระโมเลก และนำดาวพระเรฟาน รูปพระต่างๆที่พวกเจ้าทำขึ้น เพื่อกราบนมัสการรูปนั้นต่างหาก เราจะกวาดพวกเจ้าไปไกลจนพ้นเมืองบาบิโลน บรรพบุรุษของเราเมื่ออยู่ในถิ่นทุรกันดารก็มีเต็นท์แห่งสักขีพยาน ตามที่พระองค์ทรงสั่งไว้ เมื่อตรัสกับโมเสสว่า ให้ทำเต็นท์ตามแบบที่ได้เห็น บรรพบุรุษของเราเมื่อได้รับเต็นท์นั้น จึงขนตามโยชูวาไป หลังจากเข้ายึดแผ่นดินของบรรดาประชาชาติ ที่พระเจ้าทรงขับไล่ให้พ้นหน้าบรรพบุรุษของเราแล้ว เต็นท์นั้นก็ยังคงอยู่จนถึงสมัยของดาวิด ดาวิดนั้นได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้า และทรงขออนุญาตที่จะจัดเตรียมพระนิเวศสำหรับพระเจ้าของยาโคบ แต่ซาโลมอนเป็นผู้ที่ได้สร้างพระนิเวศสำหรับพระเจ้า ถึงกระนั้นก็ดี องค์ผู้สูงสุดก็ไม่ได้ประทับในพระนิเวศที่มือมนุษย์ทำไว้ ตามที่ผู้เผยพระวจนะกล่าวไว้ว่า สวรรค์เป็นที่ประทับของเรา และแผ่นดินโลกเป็นที่รองเท้าของเรา พวกเจ้าจะสร้างนิเวศชนิดไหนสำหรับเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส หรืออะไรจะเป็นที่พำนับของเรา สิ่งเหล่านี้มือของเราทำไว้ทั้งหมดไม่ใช่หรือ เจ้าพวกคนหัวแข็ง ใจดื้อดึงและหูตึง พวกท่านขัดขวางพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เสมอ บรรพบุรุษของท่านทั้งหลายทำอย่างไร พวกท่านก็ทำอย่างนั้น มีใครบ้างในบรรดาผู้เผยพระวจนะ ที่บรรพบุรุษทั้งหลายของพวกท่านไม่ได้ข่มเหง พวกเขาฆ่าคนทั้งหลายที่พยากรณ์ถึงการเสด็จมาขององค์ผู้ชอบธรรม และบัดนี้ท่านทั้งหลายก็ทรยศและฆ่าพระองค์ คือพวกท่านที่ได้รับธรรมบัญญัติจากเหล่าทูตสวรรค์ แต่ไม่ได้ประพฤติตามธรรมบัญญัตินั้น
จากพระธรรมตอนนี้นะครับผมอยากจะให้หัวเรื่องกับพี่น้องว่าอุทิศชีวิตเพื่อพระคริสต์นะครับ ถ้าเราดูในบริบททั้งหมดเนี่ยหรือในข้อที่บทที่เจ็ดเนี่ยเราได้เห็นแล้วว่าเป็น คำพูดหรือว่าเป็นคำเทศนาของสเตเฟนก็ได้ แล้วก็สเตเฟนก็พูดนะครับ เมื่อถูกกล่าวหาใช่ไหมครับเมื่อถูกผู้นำมหาปุโรหิตหรือว่าผู้นำในสภาเซนต์เฮนทริกเนี่ย ก็มีโอกาสที่สเตเฟนจะต้องอะไรครับ แก้ คำ กล่าวหาใช่ไหมครับแต่สเตเฟนไม่ได้ ทำแบบนั้นพี่น้องครับเขาก็ได้นำได้มีโอกาสเทศนา แล้วก็โดยการย้อนพูดถึง อดีตนะครับที่มีความสัมพันธ์ระหว่างชนชาติอิสราเอลกับพระเจ้านะครับว่า ในอดีตเนี่ยพระเจ้าได้สำแดง ให้กับชนชาติอิสราเอลอย่างไรหรือว่า คนยิวอย่างไรแล้วก็ คนของพระเจ้าปฏิเสธ ถ้อยคำของพระเจ้าอย่างไร แม้ว่าเวลานั้นมีผู้เผยพระชนะมากมายที่พระเจ้าทรงใช้ให้มาเตือนแก่ชนชาติของพระองค์ มากมาย ก็ตามแต่ชนชาติอิสราเอลก็ปฏิเสธถ้อยคำของผู้เผยพระชนะเหล่านั้นนะครับแล้วก็ พระเจ้าก็ได้พูดถึงอะไรครับในการ สเตเฟนก็พูดถึงการนมัสการใช่ไหมครับแล้วก็ บางคนอาจคิดว่าพระเจ้าไม่ได้ประทับอยู่ในพระวิหารนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการ ที่สเตเฟนนะครับยกประเด็นเหล่านี้มาพูดให้กับผู้นำว่าที่จริงแล้วพระเจ้ามีพระคุณนะครับ ต่อชนชาติอิสราเอลหรือแม้แต่คนยิว พี่น้องครับพระเยซูคริสต์ ก็ เกิดมานะครับท่ามกลางคนยิว แต่ คนยิวก็ปฏิเสธถ้อยคำของพระเยซูคริสต์ อันนี้ก็เป็นการเทศนาของสเตเฟนเป็นการยกประวัติศาสตร์ จากอดีตจนถึงปัจจุบันว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นนะครับ อย่างทำไมชนชาติอิสราเอลปฏิเสธอย่างต่อปฏิเสธอย่างไร ต่อพระเจ้าแล้วก็ทำไมชนชาติอิสราเอลหรือว่าคนยิวถึงไม่เชื่อฟังไม่เชื่อถ้อยคำของพระองค์ พี่น้องครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการ ที่สเตเฟนเนี่ย เราได้เห็นแล้วว่าจากบริบทตอนนี้โดยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยพี่น้องครับ หรือว่าโดยธรรมชาติของคนเราเนี่ยหากเราทำผิดอะไรบางอย่างแล้วก็ถูกกล่าวหาเนี่ย โดยธรรมชาติของคนเรานะครับเราต้องแก้ต่าง เพื่อตัวเอง จะจริงหรือเท็จอย่างไร โดยธรรมชาติของคนเรานะครับเราต้องแก้ต่าง สมมุติว่าในสมมติเราถูกกล่าวหาหรือว่าถูกแจ้งข้อหาข้อกล่าวหาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างนี้ใช่ไหมครับ หากเราทำผิด เราทำผิดหรือทำถูกไม่ผิดหรือถูกผิดอย่างไรก็ตามเรามีโอกาสแก้ต่าง แต่สเตเฟนไม่ได้ทำแบบนั้นพี่น้องครับสเตเฟนไม่ได้แก้ต่างให้ตัวเอง นะครับหรือว่าไม่ได้แก้ต่างให้เพื่อตัวให้ตัวเองเนี่ยหลุดพ้นจาก สิ่งเหล่านั้นแต่สเตเฟน ฉวยโอกาสถือโอกาส พูดเรื่องราวและเป็นการเทศนา ให้ฟัง ว่า พระเจ้า ทำอย่างไรต่อชนชาติของพระองค์และชนชาติของพระองค์ปฏิบัติและตอบสนองต่อคำ ของพระเจ้าอย่างไร พี่น้องครับเพราะฉะนั้น เหตุการณ์เหล่านี้เราได้เห็นแล้วว่าสเตเฟนก็เป็นการทบทวนแล้วก็เป็นการกล่าวให้เห็นให้คนยิวนึกถึงในอดีตว่าพระเจ้าทำอย่างไรไม่ว่าจะ จากชีวิตอับราฮัม นะครับไม่ว่าจะเป็นจากชีวิตของโมเสส และผู้เผยพระวจนะอีกมากมายที่พระเจ้า ทรงใช้ให้มาตักเตือนแก่ชนชาติของพระองค์ พี่น้องครับ ผู้นำศาสนาเวลานี้พยายามที่จะกล่าวหาสเตเฟน นะครับ และ สิ่งที่สเตเฟนได้ทำคืออะไรครับเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่เขา ทำเพื่อพระเยซูคริสต์ นะครับ และเราได้เห็นแล้วว่าสเตเฟนยอมอุทิศชีวิต เพื่อความเชื่อของเขา พี่น้องครับบทเรียนในวันนี้ จากชีวิตของสเตเฟน ให้เราถามตัวเองว่าหากวันนี้ นะครับ ถ้าเราอยู่ใน สถานการณ์เดียวกับสเตเฟน เราจะทำอย่างไร เราจะยอมพลีชีพหรือว่าเรายอมอุทิศ ชีวิตเพื่อความเชื่อหรือไม่ นะครับ และเราได้เห็นแล้วว่า คริสเตียนในอดีตในสมัยของพระเยซู หรือว่ามิชชันนารี ที่เข้ามาในประเทศไทยมีมิชชันนารีที่มากมายที่ต้องยอมพลีชีพเพื่อข่าวประเสริฐ พี่น้องครับ กว่าที่เราจะมาเป็นคริสเตียนได้กว่าที่ มิชชันนารีจะนำข่าวประเสริฐมาถึงประเทศไทยได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเขาต้องผ่าน เลวสิ่งเลวร้ายหรือว่าอาจจะต้องเผชิญ นะครับปัญหาอุปสรรคมากมาย แต่เพราะว่าเขาอุทิศชีวิตเพื่อ พระเยซูคริสต์ ในการนำข่าวประเสริฐมาถึง ยังคนไทย พี่น้องครับ เราได้เห็นแล้วว่าสเตเฟนเป็น บุคคลแล้วก็เป็นจากชีวิตของสเตเฟนเนี่ยเป็นการท้าทายสำหรับเราทั้งหลายว่า เรายอมพลีชีพเพื่อพระคริสต์หรือว่าเรากล้า ที่จะเสียสละเพื่อพระเยซูคริสต์หรือไม่ ถ้าเราดูต่อไปนะครับชีวิตของสเตเฟน ก็ ถูกหินขว้างตาย แม้เขาจะถึงไม่ต้องแม้สเตเฟนต้องตายก็ตาม เขาก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง นะครับ ให้หลุดพ้นจากความผิดหรือว่าให้หลุดพ้นจากข้อกล่าวหาเหล่านั้น แต่สเตเฟนยินดีที่จะอุทิศ ชีวิตเพื่อพระเยซู อย่างจริงจังนั่นเองพี่น้องครับนี่ก็เป็น บทเรียนแล้วก็เป็นข้อคิดสำหรับเราทั้งหลายว่า เมื่อเรากล้ายิ่งใหญ่พระเจ้าเพื่อพระเจ้านะครับแล้วก็ยอมพลีชีพ เพื่อพระเจ้า พระเจ้าได้รับเกียรติและชีวิตของเราก็ จะไม่สูญเปล่าในพระคุณของพระองค์ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับชีวิตของสเตเฟนที่ได้ยอมเสียสละได้ยอมพลีชีพเพื่อความเชื่อ ขอพระเจ้าทรงโปรดสอนข้าพระองค์ทั้งหลายผ่านทางชีวิตของสเตเฟนว่า หากข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ในสถานการณ์เดียวกับสเตเฟน ข้าพระองค์ทั้งหลายจะกล้า ยอม อุทิศชีวิตและยอมพลีชีพเพื่อพระองค์หรือไม่ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำใจและ ทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะอุทิศ ชีวิต อุทิศในการรับใช้พระองค์มากขึ้นอุทิศชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐมากขึ้นขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรและนำข้าพระองค์ทุกคนด้วยข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน